นี่นะครับเนี่ยแตะเลยครับแตะน้ำเลยครับครับครับต้นไม้หุบนะครับแตะน้ำไปก่อนครับ แตะน้ำไปก่อนแตะนมนะครับนมลุ่ม แตะหมดทุกอย่างเลยครับทำบุญได้บุญนะครับแตะทุกอย่างเลยครับ
นั่งนั่งนั่งผู้หญิงนั่งผู้หญิงนั่ง ผู้หญิงนั่งครับผู้หญิงข้างหลังนั่งไหม
ผู้หญิงถ่ายด้านหลังนะครับผู้หญิงอยู่ด้านหลังนะครับจะดูเหมาะนะครับผม
ก็ขณะนี้นะครับ ประชาชนเนี่ยชาวอำเภอเชียงคำเนี่ย มารอต้อนรับกันเยอะมากมายนะครับ
ยกน้ำเลยยกน้ำประเคนนะยกน้ำประเคนยกน้ำยกน้ำยกไม่หมดเลยครับยกไม่หมดเลยยกน้ำไม่หมดเลยครับยกน้ำไม่ประเคนน้ำหมดเลยโอเค ยกน้ำไม่หมดเลยที่ไม่มีอะไรก็สาธุสาธุนะครับ
สาธุเลยลูก ไม่ใส่ปัจจัยนะครับไม่ใส่เงินนะครับ
ไม่ปัจจัยใครสวมหมวกเอาออกใครมีกระเป๋าตังค์อยู่ข้างหน้าไว้ข้างหลังนะครับสะพายไว้ข้างหลังหลวงตาเขาไม่รับ
อันนี้ก็อีกประมาณ50 เมตรเนี่ยอยู่บริเวณหน้าโรงเรียนเชียงคำวิทยาคมนะครับ เน้นย้ำนะครับให้ใส่หน้ากากอนามัยและไม่ถวายปัจจัยนะครับฝากช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับและประชาสัมพันธ์ด้วยนะฮะ
ที่ผมมีอย่างก็สาธุสาธุนะครับเลยจำน้ำก่อนครับจำน้ำประเคนน้ำก่อนประเคนน้ำก่อน ประเคนน้ำก่อน อันนี้จะเป็นน้ำมนต์ยกไว้เลยครับยกไว้เลยครับยกโอเคน้ำยกไปเลยครับน้ำเรายกไปหมดเลยครับจะเอาเป็นน้ำมนต์ปุ๊บทำนี้ ทำน้ำทั้งหมดเลย กระเป๋าออกครับกระเป๋าออกครับ เกี่ยวกระเป๋ามาไว้ด้านหลังก่อน น้ำเนี่ยน้ำของขวดเนี่ย นี่อันนี้พวกนี้ครับ
หนุ่มสองใบแล้ว โอ้กล้องหนุ่มสวยมากเลย ก็ขณะนี้เนี่ยนะครับอีกประมาณ20 เมตรครับ ก็อยู่บริเวณด้านหน้าของโรงเรียนเชียงคำวิทยาคมนะฮะ ผู้สานิกชนเนี่ยเยอะมากนะครับที่มีความศรัทธานะครับก็ต้องขอขอบคุณเจ้าที่นะครับฝ่ายปกครองของอำเภอเชียงคำนะครับเจ้าที่ตำรวจสภ.เชียงคำเจ้าที่หน่วยกู้ภัยต่างๆของอำเภอเชียงคำรวมถึงอำเภอภูซางนะครับที่มาช่วยกันอำนวยความสะดวกนะครับในครั้งนี้
จะเป็นน้ำมนต์นะครับ นี่ของที่หมดเลยประเคนลุ่มเลยครับมาทุกเข้ามาประเคนลุ่มเลยครับ ทั้งหมดก็นั่นแหละเปิดข้อเนี่ยแหละครับ
เคาะแล้วเป็นน้ำมนต์แล้ว
เป็นน้ำมนต์นี่แหละเขาข้อเนี่ย ครับสบายท่านครับข้อแล้วแก่ๆนะครับ
นี่ครับ ใคร เดี๋ยวให้ ดีแล้วพ่อ แน่นอน ไลฟ์สดก่อน
เดี๋ยว เฮ้ย ตรงไหนจะได้บอกแม่บ้านเอาของไปถูก
นั่น
ไม่กลางคืนนอนนะ
จำวัดที่นั่น
ไม่ได้ผมเหรอ
เดี๋ยวบอก ผู้หญิงอย่าตัดหน้าครับผู้หญิง ยกเลยครับยกเหนือหัวเลยครับ ยกเลย ครับหลวงปู่
แล้วจึงให้คนย่ำนะครับ
ก็ฝากเน้นย้ำนะครับถึงพ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอเชียงคำอำเภอภูซางนะครับแล้วก็จังหวัดเชียงรายทุกอำเภอที่รอต้อนรับอยู่เน้นย้ำให้สวมใส่หน้ากากอนามัยนะครับแล้วก็ไม่ใส่ปัจจัยถวายนะครับ
น้ำหน่อยครับถวายน้ำเขาถวายน้ำถวายเรื่องไม่ใช่ประเคนนะ
ยกเลย เราอยู่กันบริเวณหน้าโรงเรียนเชียงคำวิทยาคมนะครับ ประชาชนเนี่ยนะครับนั่งรอต้อนรับนะครับนั่งรอกราบไหว้หลวงปู่ตลอดทางนะฮะ กระเป๋าไม่ได้ครับกระเป๋าตังห้ามครับกระเป๋าห้ามครับกระเป๋าเอาลงครับกระเป๋าเอาเก็บครับเอาเก็บครับ กระเป๋าห้ามเลยนะครับ กระเป๋าไม่ได้ครับกระเป๋าเก็บ ยกลูก กระเป๋าห้ามนะครับกระเป๋า
กระเป๋าออก
พี่หนุ่มบอกด้วยกระเป๋า เอากระเป๋ามาบอกมายกกันเต็มเลย ต้องให้หนุ่มจัดการ ที่ชลบครับฝากบอกทีกระเป๋าเอาไว้ข้างหลังนะครับไม่ไว้ข้างหน้าเมื่อกี้กระเป๋าไว้ข้างหน้าเต็มเลย ขณะนี้นะครับมีประชาชนนะครับผู้มีจิตศรัทธาเนี่ยเดินตามหลวงปู่ประมาณ เกือบ200คนนะครับเกือบ200คนนะครับ เยอะมากนะฮะข้างหลัง หลายคนยังนำกระเป๋าตังค์นะครับกระเป๋าถือนะครับมาจะให้หลวงปู่เหยียบให้หลวงปู่เจิมไม่ได้นะครับ ห้ามนำกระเป๋าตังค์กระเป๋าถือต่างๆมานะฮะ ห้ามถวายเงินนะครับ
ยกตายตังเลยครับ ยกตังกับไปเพียนนะครับ ท่านเดียว
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เพียนแล้วครับเนี่ย
อันนี้ก็แฟนคลับนะฮะแฟนคลับอยู่นะฮะคนนี้ ยกเลยครับยกเลย
บอครับประเคนเลยคนเลย
เงยหน้าไง เงยหน้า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 
เงยหน้าครับเงยหน้าขึ้นครับมองหน้าหลวงตาไว้ครับ เงยหน้าหลวงมองหน้าหลวงตากำน้ำครับยกน้ำประเคนครับยกน้ำประเคนครับนี่ประเคนทั้งหมดเลยครับประเคนทั้งหมดเลยเคนตัวทั้งเลยครับโอเค นี่ยกขึ้นครับยกน้ำขึ้น
ประชาชนเนี่ยนะครับมารอกราบไหว้นะครับ ถวายน้ำดื่มนะครับกันเยอะมากนะฮะ นั่งได้นั่งเลยครับนั่งได้นั่งเลย กระเป๋าสตางค์กระเป๋าถือเอาเก็บข้างหลังนะครับ กระเป๋าตังค์กระเป๋าถือไว้ข้างหลังเลยนะครับ
ใจไม่เอาเลยนะครับนี่เป็นเรื่องที่ก่อนเพื่อนเอาน้ำมนต์ครับวางนี่ครับเนี่ยเพิ่นจะแตะครับ เอออย่าให้เพีย อย่าเพิ่นแตะเสร็จเรียบร้อยจะเอาน้ำมนต์ก่อน เพราะเป็นน้ำมนต์มาแล้วครับ
เสื้อมีกระดุมมีซิปอะไรเอาหลบนะครับระวังเผื่อหลวงตาเหยียบ ห้ามใส่ปัจจัยนะครับห้ามใส่ปัจจัยนะครับ
ประเคนของกันนะครับ
สวัสดีทุกท่านนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ฮะตอนนี้เราอยู่กันบริเวณ เลยหน้าโรงเรียนเชียงคำวิทยาคมมาประมาณ50 เมตรนะฮะ50 เมตรโอ้โห ประชาชนเนี่ยให้ความเลื่อมใสศรัทธาหลวงปู่กันเยอะมากนะครับมีมานั่งคอยกันเป็นจำนวนมากเลยนะครับ ก็ฝากถึงพี่น้องชาวอำเภอเชียงคำนะครับอำเภอภูซางรวมถึงจังหวัดเชียงรายที่กำลังรออยู่นะครับยังไงแล้วให้สวมใส่หน้ากากอนามัยนะครับและอย่านำปัจจัยหรือว่าเงินเนี่ยมาใส่นะครับห้ามเด็ดขาดนะครับลอตเตอรี่เงินกระเป๋าตังค์กระเป๋าถือนะครับห้ามมานำมาวางนะครับ เพื่อให้หลวงปู่เหยียบนะครับไม่ได้นะฮะ สิ่งของที่นำมาถวายหลวงปู่นะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำเป็นขนมนมเนยต่างๆเนี่ยหลวงปู่ท่านมีเมตตานะครับให้ลูกศิษย์เนี่ยนะครับนำขึ้นรถไปบริจาคให้กับโรงเรียนนะครับเด็กเล็กแล้วก็ไปบริจาคให้เด็กนักเรียนนะครับตามตลอดเส้นทางเนี่ยมาตลอดเลยนะครับหลวงปู่ไม่ได้เอาอะไรไปเลยนะครับก็บริจาคเป็นทานตลอดนะฮะ ก็ต้องบอกเลยว่าพ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอเชียงคำนะครับเราโอ้โหมีจิตศรัทธาเลื่อมใสนะครับในพุทธศาสนากันเป็นอย่างมากเลยนะฮะ ท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นว่าประชาชนเนี่ยนะครับนั่งกันนะครับต่อแถวกันยาวไปหมดเลยนะฮะ ผมจะแพนกล้องให้ดูนะฮะอันนี้ก็เป็นบรรยากาศสดๆนะครับ บรรยากาศสดๆเลยฮะโอ้โหประชาชนชาวเชียงคำเนี่ย มานั่งรอกันล้นหลามมากนะฮะ สวัสดีครับคุณแม่ เคยเห็นหลวงตาบุญชื่นไหม
ไม่เคย
ไม่เคยแล้วได้ยินข่าวจากไหน
ครั้งแรกในชีวิต
ได้ยินข่าวจากไหนมา
เนี่ยเขามีไลฟ์สดมา
มีไลฟ์สดอยู่ใช่ไหมโอ้แล้วมีความศรัทธาไหมพอเห็นข่าวแล้ว
ศรัทธาเลย
ศรัทธามากมาแล้วหลวงตามาแล้ว นะฮะนี่บรรยากาศสดๆนะฮะสอบถามคนสดๆกันเลยนะฮะนี่เป็นพี่น้องชาวอำเภอเชียงคำนะฮะ
ปัจจัยนอก ปัจจัยอยู่ใต้เสื้อนะครับผมไม่รับปัจจัยไม่เหยียบ ต้องไว้ครับเก็บของนะครับน้ำตาครับแท้